สวัสดีครับตอนนี้เรามาเที่ยวงานภูเขาทองนะครับ โทษทีไม่ใช่งานภูเขาทองตอนนี้เรามาเที่ยวปากคลองตลาดนะครับ วัดมีจัดงานนะครับงานวัด
อันเวลา
แล้วก็มีขายลอยกระทง
เปลี่ยนคล้ายกับสายน้ำ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาเที่ยวปากคลองตลาดนะครับมาดูงานลอยกระทง
จนตาย
ชื่อวัดราช บุญ
คนรักหน้า
น
ต้องอำลาละชีวิตหนีไม่พ้น
ราชาวรวิหาร อันนี้วัดมีงานนะจัดงาน
มาเย็บโยโลกเพียงผู้สู้ทุกคน แล้วกับผลทางเก่าถูกเผาไฟ
ข้างในโบสถ์ก็จะมีคนมาไหว้พระนะครับ
คืนละวันพันดับลาลับล่วง
ตอนนี้เราอยู่ในวัดกันนะครับ
อุตสาหหากุศล
แถวปากคลองตลาด
รวมชีวิตคิดถึงทางตน
มีจัดงานเก็บมาแล้ว
อายุคนนั้นไม่ยืนถึงหมื่นปี
ดูครับคนเยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับคนเยอะนะ
อันว่าความมรณาทั่วหน้าสัตว์ แม้องค์พระชินสี แสนประเสริฐเลิศพิภพจบชาตรี
นี่ครับ เห็นบอกจะมีการเวียนเทียนเหรอ
จันจรลีเข้าสู่ชั้นนิพพานเอ่ยที่รับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันเวลามันผ่านไป
มีขายกระทงด้วยนะครับกระท งมีขาย
เราทุกคนไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถือว่าเป็นคนไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตหมายความว่าก็คือ
โอ้สวยครับคนเยอะครับโอ้โหงานใหญ่โตจริง
ช่วงเทศกาลลอยกระทงก็มาบำเพ็ญบุญกุศลสร้างเสริมคุณงามความดีก็ถือว่าเป็นคนไม่ประมาท ชีวิตคนเรานั้นดำเนินไป ให้ถูกต้องตามทำนองคองธรรม รู้จักทำความเห็นให้ตรง
เดินฝั่งไหนก่อน
รู้จัก ทิฏฐุชุกรรม
แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์
ก็คือทำความเห็นให้ตรง คนเรานี่ถ้าทำความเห็นให้ตรงแล้วก็ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเลยนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การทำความเห็นให้ตรงเป็นยังไง การทำความเห็นให้ตรงก็คือ รู้ว่าเห็นว่าการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เราไปดูข้างในป่ะ ไม่จะไม่ไปเดินดูของเหรอ
นี่ว่าเป็นการทำความเห็นให้ตรงเนาะ
ไม่กินอะไรใช่ไหม
ทำอะไรทุกอย่าง
จะกินอะไรเปล่าล่ะ
การกระทำทุกอย่างของเราไม่ว่าจะดีหรือชั่วมีผลต่อชีวิตเรา เรามาทำบุญกุศลในช่วงเทศกาลลอยกระทงอย่างนี้
ทุกอย่าง20น่ากินจัง
เราก็เป็นการทำคุณงามความดีให้ความสุขมีความเจริญเนาะ จะไปประกอบอาชีพการงานอะไรก็เป็นสิริมงคล
ขนมโปเกี๊ยะ อ๋อ
ก็จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองได้นี่นะอันนี้เราก็มีความเข้าใจนะเราทำความเห็นให้ตรง
อีไอเนี่ยไอ้นมชุบของมึงอะ
ว่าการทำทุกอย่างการเราเป็นบุญกุศล